ก็สวัสดีนะครับอ่าทุกท่านครับ วันนี้ผมมาเจอพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
นฤมลสมคิด
นฤมลสมคิดอ่าอยู่อยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ตำบลหนองสลาย
ตำบลหนองสาลายอ่านี่นี่มามาวันนี้มาที่ไหนเนี่ย มาวัด
วัดบ้านน้อย
วัดบ้านน้อยเนาะ
อืม
อ่าพอดีมาเจอผมเนี่ยมาเจอพี่เนาะพี่พี่อะไรแล้วเมื่อกี้ลืมละ
นฤมลสมคิด
นฤมลพี่นฤมลเนาะแล้วทีนี้พี่นฤมลเองเนี่ย วันนี้ที่นี่ตอนนี้ซื้อน้ำไปสองแพ็คเนาะ ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างอะ
ปวดแขนปวดขา
ปวดแขนแล้วก็ปวดขาด้วย
ใช่
มือก็เมื่อย
เหนื่อย
เมื่อกี้เราทดสอบกันเนาะทดสอบพี่รู้สึกว่ามันเป็นยังไงน้ำเรา มีพลังเพิ่มไหม
เพิ่ม
มีพลังเพิ่มเนาะแล้วพี่บอกว่านี่นี่เมื่อกี้กินไปแล้ว
เนี่ย
กินไปกินไปหน่อยหนึ่ง
จะได้
ปกติมือมือของพี่นี่เป็นยังไงนะ
มันกำเลยมันปวดปลาบเข้าไป
มันกำแล้วก็ปวดแป๊บแป๊บไปถึงหัวใจเลยโอ้โห
ถึงหัวใจ
แล้วตอนนี้เป็นไง
นี่นี่ไม่เป็นไร
ไม่ ไม่เป็นเนาะไม่แป๊บเลยนะ
ไม่เป็น
เฮ้ยเมื่อกี้ผมแค่เอาน้ำถูกมือพี่ใช่ไหม
เนี่ย
ยังไม่ได้กินด้วยซ้ำไปนะ
เนี่ย
แต่ตอนนี้พี่กินเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้ว
เนี่ยถ้ากำถ้ากำเราต้องเอามือช่วย
อ่าแต่ตอนนี้ตอนนี้เริ่มกำได้มากขึ้น
คนต้อง ช่วย ใช่
นี่เขากินแค่นิดเดียวเองนะท่านผู้ชมดูดิกินเนี่ยอ่ะกินใหม่เพิ่มได้นะกินเพิ่มได้อ่าไหนลองกินเพิ่มหน่อย อ่า เอาพี่นฤมลมาเจอกันโดยบังเอิญเนี่ยมาวัดเนาะมาวัดก็ได้มาเจอกันก็เลยเล่าเรื่องน้ำให้ฟัง นี่วันนี้ซื้อไปสองแพ็คเนาะอ่าแล้วส่วนพี่เองเนี่ยรู้สึกว่าขายน้ำอยู่ด้วยนี่
ใช่
ส่งน้ำทั่วหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ใช่น้ำวันเดอร์เนาะ
ไม่ใช่
อ่าเป็นน้ำที่เรากินทั่วๆไป
น้ำน้ำข้อง น้ำพุแก้ว
อ่าน้ำพุแก้วอ่าทั่วๆไป แต่วันนี้พี่มาเจอน้ำเฮ้ยกินน้ำแล้วรักษาโรคได้เนี่ย พี่ฟังแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดี
แล้วขวดละสามสิบห้าบาทเนี่ยพี่คิดว่ามันแพงไหม
ไม่แพงถ้าให้
ถ้าหายมันไม่แพงเนาะแค่สามสิบห้าบาทถูกกว่ากาแฟหนึ่งแก้วเนาะ
ไม่แพง ถูกกว่า
<laughs> โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอ่าก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ติดตามตอนต่อไปว่าเออพี่เขาเนี่ยครับถือว่าโชคดีมากๆเลย
ดีเลยแหละ
เออเนี่ยมือขนาด
ธรรมดาเนี่ยนะ
แค่สองนาทีเนี่ยเนี่ย
ธรรมดาธรรมดาจะต้องอย่างนี้ต้องช่วยอย่างนี้
อ่าอ่า ตอนนี้ดีขึ้นเลย
เนี่ยดีเลย
อ่าโอเค ยินดีกับพี่ด้วยนะครับ